จะจะจะเดิมของเล่นใหม่มาอีกแล้วครับ นี่นี่คือของเล่นฝึกสมองแน่นอนครับ มาเป็นลูกปัดกลมๆสีๆแบบนี้ นี่คือ Excited Rotation นะครับ ยู เอฟ โอ ศูนย์ห้า Space Mission Lazy Summer ผมต้องอ่านตรงไหน อันไหนคือชื่อของเขา งงไปหมดเลยนะครับ เอาง่ายนะครับ มันคือของเล่นฝึกสมองตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ฝึกสมองแน่นอนครับ ดูจากสีก็รู้ ดูตัวจริงก่อนเลย จะได้เข้าใจนะครับ มา นี่ในกล่องก็มีเลยอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีเป็นเหมือนเป็นวงที่เป็นสีที่เหมือนกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทั้งหมดแปดนะครับ ซึ่งเนี่ยต้องเรียงให้มันเหมือนกัน มันจะมีวิธีสามารถเปลี่ยนได้ก็คือตรงนี้ที่เป็นรูปที่สามารถหมุนได้เห็นไหมครับ สามารถหมุนเปลี่ยนได้ พอเปลี่ยนแล้วก็หมุนลูกสีอย่างนี้ไงเห็นไหมมันก็จะเทเทไปที่อื่นแล้วนะครับ เอาหมุนกลับก่อน เดี๋ยวจะงงปึ๊บ มีสองด้านครับ ด้านหน้าและด้านหลังที่จะสามารถหมุนได้ ด้านข้างสองตรงนี้จะหมุนไม่ได้นะครับ ปุ่มนี้กดทำอะไร มีปุ่มด้วย กดทำอะไรอ่ะ กดเล่นเหรอ fidget toy <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเลย ทำให้เละ แล้วก็แก้กลับมาได้เหมือนเดิมแค่นั้นจบเลยนะครับ อ่า มา ลองเล่นดูกัน ไม่รู้นะครับว่าผมใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันดีกว่า เอางี้ไหม จับเวลาดีกว่าไหมอ่า เพราะว่าถ้าเพื่อนๆมานั่งดูสมมติว่าผมใช้เวลาสี่สิบนาทีอย่างเงี้ยเพื่อนๆนั่งดูก็คงเสียเวลาตายเลย เดี๋ยวผมเปิดนาฬิกาจับเวลาไว้ แล้วมาอัปเดตเรื่อยๆดีกว่าว่าเฮ้ยตอนนี้ถึงไหนแล้วตอนนี้ถึงไหนแล้วอะไรอย่างนั้นดีกว่าเนาะอ่ะอันดับแรกครับเราทำให้มันเละก่อนเรามาลองเล่นกันดูนะครับปึ๊บหมุนไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็หมุนออกมาอ่าทีนี้ก็หมุนอย่างนี้ได้อีกเฮ้ยเห็นไหมพอหมุนอย่างนี้เสร็จปุ๊บไปเอ้ยโอ้โหปึ๊บมาหมุนไปนี่เรียบร้อยสีใหม่มาโอ้โหดูตรงแล้วนะครับผมว่าเราต้องแบบเหมือนจัดการมันทีละสีแล้วถ้าพูดง่ายๆนะครับเอ้ยนี่หมุนกลับมาแล้วนี่อึ๊บอ่ะโอ้แค่ตอนทำเละยังยากเลยผมรู้สึกว่า <laughs> เอาไปเรื่อยๆอ่ะโอ้โหตาเหลือกครับบอกเลยตาเหลือกแน่นอนแบบนี้อ่ะอืมอ่าไม่เละให้มันรู้ไปเอาหมุนมาอ๋อลืมเปลี่ยนสีอึ๊บอ่ะโอเคโอ้โหเอาจริงๆนะแค่คิดว่าจะแก้ยังไงก็ปวดหัวแล้วครับเฮ้ยผมว่าอย่างต่ำต้องมีเป็นชั่วโมงอะอย่างนี้มันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยนะโอ้โหอ่ะปึ๊บอ่ะโอเคหมดยังหมดยังเฮ้ยยังมีสีที่มันเหมือนกันเยอะอยู่เราต้องอย่าให้มันมีสีเหมือนเหมือนกันเยอะอ่ะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยังเหมือนเยอะอยู่อ่าไม่ได้ไม่ได้แบ่งเพื่อนไปแบ่งเพื่อนไป นี่เนียนนะเรา อ๋อมันหลบซ่อนอยู่อึ๊บอ่ะไปเลย แยกเพื่อนไปอ่าโอเคอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆมันคงจะให้ย้ายหมดทุกสีเป็นแบบลุงเลยอะไรงั้นมันคงยากไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมต้องพยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะ โอ้ <coughs> ตาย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 แบบนี้แน่นอนเลยครับคือตรงเนี้ยผมลองมองวิธีการเล่นนะผมว่าเราควรแก้ทีละจุดก่อนทีละสีก่อนซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าการแก้เนี่ยเราควรจะแก้แบบเฉพาะข้างนี้ข้างเดียวหรือแก้เป็นหน้าหน้าหน้าอย่างนี้ไปอันนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆต้องลองเล่นดูนะครับซึ่งจะทำได้ด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีกเช่นกันผมอาจจะแก้ไม่ได้เลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้ผมว่ามันมันมันค่อนข้างยากเกินไปมันเหมือนซับซ้อนมากเกินแต่ก็ต้องลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับมาพร้อมนะผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยอ่ะวางการทิ้งไว้อย่างนี้เลยแล้วกันเพื่อนจะได้เห็นกันไปนะครับเวลาที่ผมเล่นนะไปโอเคถ้าพร้อมแล้วเรา ลุยได้มา ผมเอาเดี๋ยวเรื่องจุดที่มันมีสีเยอะๆก่อนอันไหนทีดี ส้มสามส้มสามส้มนี้ก่อนแล้วกันอ่ะผมเอาที่มันเป็นส้มนี้ก่อนปุ๊บผมจะหาตัวมาเปลี่ยน ผมต้องหมุนสีส้มมาอ่าหมุนสีส้มขึ้นมานี้ ประมาณนี้อ่า ฟึบ โอ้โห อย่างนี้ก็ไม่ยากสิครับโอ้โห อ่ะหาสีส้มมาเพิ่มเติม อ่ามันยากตรงนี้เนี่ยแหละ คือมันมีไม่มากเท่าไหร่เนี่ยสมมติว่าเนี่ยผมจะเอาสีส้มมาที่ตรงเนี้ยมันมาไม่ได้ นอกจากว่าอ่าหมุนไปนะครับอย่างเช่นหมุนมาอย่างนี้ ปึ๊บอ่ะหมุนสีส้ม มาอยู่ในเกณฑ์แล้วหมุนกลับมาอ่าพอได้อยู่ขาสีส้มอีกสองครับสีส้มอีกสองเอาอยู่ตรงนี้อีก อยู่ตรงนี้ปึ๊บผมต้องอย่างนี้ใช่ไหม หมุนมารับอ้าวรับก็ไม่ได้อีกรับมันก็หายไปต้องเอาสีอื่นมา ฮึบเพื่อรับมากึบโอเคเดี๋ยวสีส้มอันเดียวแล้วสีส้มอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่นี่เองอ่ะเหมือนเดิมก็ไว้นี่เพื่อที่จะรับได้ อ๋อไม่ใช่ถ้ารับเป็นข้างล่างอ่ะ อึ๊บ อ้าวไม่ได้ดิแบบนี้ ต้องอยู่บนถูกแล้วเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ส้มต้องไว้บนอย่างนี้อ่าพอเราเลื่อนลงมาปั๊บแล้วก็ได้เลื่อนไป อุ้ยได้แล้วครับหนึ่งสีครับหนึ่งสีผมใช้เวลาไป หนึ่งนาทีครึ่ง แปดสีอย่างต่ำมียี่สิบนาทีบวกความยากที่เปลี่ยนผมว่าชั่วโมงหนึ่งไม่รู้พอไหมอ่ะส้มไปแล้วเหลืองต่อละกันนะครับเนี่ยมันจะมีความยากที่ถ้าเกิดเหลืองมันอยู่คนละฝั่งกับอันนี้ งามไส้เราก็ต้องหมุนมันไปนี่แหละนี่แหละนี่คือปัญหาที่ผมว่างานหนักแน่ๆเรื่องนี้นะครับอ่ะลองดูกันนะถ้าผมจะเอาสีเหลืองไว้นี่ใช่ไหมผมจะเหลืองนี้มาตรงนี้ โอ้โหทำไงเนี่ย ผมต้องหมุนลงมา สีส้มผมจะไม่เพี้ยนใช่ไหมอ่ะลองดูกันนะถ้าหมุนลงมาปุ๊บอ่ะ อย่าให้สีส้มมาติดอยู่นี้เลย อ่ะ โอเค หมุนกลับไป โอ้โอเคส้มไม่เพี้ยนอ่าตอนนี้เหลืองมาได้อย่างนี้แล้วปั๊บ อ่าผมเรียงผิดเนี่ยทีนี้ผมน่าจะเอาไปติดกันอ่าไม่เป็นไร อ่าผมมีสามอันโอ้โห แอบปราบเซียนเล็กน้อยครับอ่า อืม กรึบ และอย่าลืมหมุนกลับผมจะลืมกับการหมุนกลับเนี่ยแหละ ปึ๊บอ่ะ โอเคโอ้อ่ะตอนนี้เหลืองใกล้ได้กันนะโอ้โห ก็เอางี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่าเราไปกันเร็วๆไปเลยแล้วกันนะครับโอ้ยตายตอนนี้ <laughs> แล้วเวลาผ่านไปสี่นาทีเท่านั้นครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งหน้าครับเห็นไงครับเหลืองกับส้มเสร็จหน้าอื่นยังเละอยู่โอ้โห แค่เห็นก็ปวดหัวแทนแล้วนะครับหนึ่งหน้าผมใช้เวลาประมาณสี่นาทีครับมันมีสี่หน้าก็สี่สี่สิบหกถ้ามันเป็นเวลานี้นะอันนี้หน้าแรกมันง่ายเพราะด้านหลังถ้าเราหมุนไปแล้วเปลี่ยนไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดมันเกี่ยวพันกับอันนี้สมมติว่าเราหมุนอันนี้แล้วไปโดนอันบนด้วยมันจะเปลี่ยนนี่แหละปัญหาจะเกิดขึ้นแล้วครับอ่าก็ต้องลองไปดูเรื่อยๆนะครับค่อยๆไล่ๆไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่อยๆทำนะครับอ่ะก็อันนี้สองหน้าผมใช้เวลาประมาณสี่นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไปทีละสอง สอง สอง สองแล้วกันนะดูนะครับว่าผมใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ไปลุย เอาแล้วครับนี่ตอนนี้ครับสองหน้าสี่สีสำเร็จใช้เวลาสิบนาทีแล้วครับนั่นแหละครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนเนี้ยยังไม่มีปัญหาเพราะว่าเรายังมีสองหน้าที่ว่างที่สามารถเปลี่ยนได้ครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมได้ไปแล้วสองขาดอีกสองหน้าตรงนี้ครับสี่สีเอาละครับมาดูกันตรงนี้จะเริ่มมีปัญหาแล้วการที่เราหมุนขึ้นไปแล้วเปลี่ยนอย่างเงี้ยอาจจะทำให้มัน เปลี่ยนกันมั่วไปหมดได้นะครับเทคนิคในการเล่นของผมแบบนี้นะครับคือมันจะมีจุดเนี้ยมันจะเล่นยากเพราะว่าหน้านี้มันจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับหรือไม่เราเล่นหน้านี้แล้วหน้านี้ใช้ในการเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะครับ อ่าผมลองให้ดูสองแบบถ้าสมมติผมเล่นหน้านี้และหน้านี้ในการเปลี่ยนสมมติผมได้สีฟ้าขึ้นมาตรงนี้ไม่ยากเลยครับผมเล็งอันนี้นะดูนี่นะปุ๊บสามอันผมเอาชิดตรงขอบกลางนี้ครับผมหมุนขึ้นไปปุ๊บมันจะชนกับสีฟ้าจะเลื่อนได้นะครับถ้ากรณีหนึ่งเราไปเอาสีนี้ใช้ชนใช่ไหมเราหมุนสีฟ้าขึ้นมาปุ๊บมันจะมีตัวคั่นเราแบบนี้มันจะเล่นยากนะครับเอาใหม่เราหมุนมาให้ตรงปุ๊บ <coughs> ปุ๊บอ่าสีฟ้าเสร็จแล้วก็หมุนลงไปอาจจะมีอันสองอันเลยไปไม่เป็นไรหมุนลงมาปุ๊บเห็นไหมอ่าโอเคทีนี้ก็เหลือหนึ่งตัวนี้นี้สองตัวนะครับการจะเล่นก็คือทำให้มารวมกันก็ได้อย่างตัวนี้อยู่ตรงนี้ผมเปลี่ยนให้มันมาฝั่งนี้ก่อนอ่าก็แค่หมุนมาซึ่งการหมุนก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราไว้ล่างหมุนจะไปอยู่บนถ้าอยู่บนหมุนจะมาอยู่ล่างถ้านี่สีฟ้าอยู่ล่างผมอยากเอามาไว้ใกล้กันผมก็หมุนตัวนี้ไว้บนปึ๊บพอเวลาหมุนมันก็มาเจอกันสีฟ้าตาเอ๋แล้วก็หมุนออกเห็นไหมครับสีฟ้าก็จะติดกันแล้วครับแบบนี้นี่หน้าอื่นก็ไม่ได้มั่วเห็นไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เอาสีฟ้านี้ลงมา ที่ห้ามลืมก็คือพอหมุนเสร็จแล้วกลับด้วยเมื่อพอหมุนผมหมุนมาเอาสีฟ้าลงมาใช่ไหมครับปุ๊บ เสร็จผมอย่าลืมหมุนกลับด้วยนะเพราะตอนนี้หน้าอื่นมันเละอยู่เห็นไหมครับเราต้องหมุนกลับด้วยทุกครั้งเมื่อเราเอาสีฟ้ามาส่งแล้วปุ๊บหมุนกลับด้วยอย่าลืมปั๊บนี่หน้าอื่นจะได้ไม่เละเข้าใจไหมประมาณนี้นี่คือการเล่นประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยสีฟ้าแล้วก็ผมก็หมุนไป ปุ๊บสีฟ้าบนจะมาอยู่ล่างอ่ะโอเคปุ๊บให้มาติดกันถ้าด้ามเห็นไหมครับอ่าต่อไปก็สุดท้ายบนอยู่ล่างปุ๊บ ทาดามเห็นไหมครับตอนนี้ผมก็ได้สีฟ้าทั้งหมดอยู่นี่แล้วพร้อมที่จะขึ้นไปแล้วการที่จะเอาขึ้นนะครับแน่นอนมันจะเกินมาหนึ่งตัวไม่เป็นไรอ่าเราถ้าอันนี้ปุ๊บจะอยู่บนโอเคแล้วก็ยึดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บผมหมุนขึ้นไป ปุ๊บนี่เรียบร้อยทีนี้มันก็จะเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นอ่านี้ชิดไว้ก็ได้ปุ๊บหมุนกลับมา นี่ตัวเดียวอ่าตัวเดียวผมต้องต้องเกินมาหนึ่งก่อนนี้อ่าโอเค ปึ๊บ อ่า อ่า เอ้ยอ้าวงงละเนี่ยทีนี้พอเหลือสองตัวมันไม่ฟรีละมันมันมันไม่สามารถที่จะแบบไปยังไงก็ได้ประมาณนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเอาลงมาก่อนละกันถ้างั้นอ่ะ นี่นะหมุนลงมาเอาสีฟ้าออกจากเพื่อนไป ปึ๊บ โอเค อ่าตรงนี้มันจะมีปัญหาเพราะว่าติดตัวนี้อยู่เราต้องกำจัดตัวนี้ไปก่อนผมว่าเอาไหม <laughs> อ่านี่นี่นี่อ่ะ กำจัดตัวนี้เพื่อให้มันมาชนกันก่อนนะพูดง่ายๆอ่ะ อึ๊บ ให้มันมาอยู่ชนกันก่อนอ่ะ ปั๊บโอเค นี่ ทีนี้ก็ต้องเอาตัวนู้นลงมาด้วยนะครับ อ่าลงมา โอเคก็เหมือนเดิม วนไปเปลี่ยนไปฝากไว้หน่อย เพื่อที่จะให้กลับมาชนกัน ฮึบ เอ้ยผิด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 ยังไม่หมดต้องผลตรงนี้อ่าโอเคดูนะดูนะดูนะ ได้แล้วผมเรียงสีฟ้าตอนนี้เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำก็แค่ อ๋อไม่ถูกเลยครับเอาใหม่ผมต้องไว้อย่างนี้อ่าก็คือเนี่ยตรงนี้สีมันถูกหมดแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่ผมจะเอาสีฟ้าตรงนี้ผมต้องเอาไปไว้แทนที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเอาหลบไปก่อนหมุนนี่ลงมาเอาสีฟ้าไปแทนที่แล้วหมุนขึ้นไปทะดามเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งสีนี่เล่ดูสดๆร้อนๆเลยเห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่แล้วทำนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมาดูตอนท้ายสุดท้ายอีกทีว่าไอ้สามอันที่เหลือเนี่ยมันจะต้องทำยังไงกันแน่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเอาครับทำไปเล่นไปติดเครื่องครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฮ้ย เฮ้ยสีเหลืองมาจากไหนงามไส้ <laughs> อ่ะมันจะมีผิดพลาดอย่างนี้นิดนึงไม่เป็นไรครับมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะจริงๆผมเหลือแค่หน้านี้เท่านั้นแต่ตอนนี้ผมต้องแก้ตัวนี้ก่อนเพราะว่าสีนี้มันมาผิดเพี้ยนได้ยังไงครับเนี่ย อ่าผมต้องทำไงเนี่ยก็ขึ้นไปก่อน เอออันนี้ผมต้องแก้ยังไงครับเนี่ยงามไส้ มันมาได้ยังไงเนี่ย อ่ะโอเคเรียบร้อยสองสี่หกเหลือสองหน้าสุดท้ายนี่แหละครับอันนี้อาจจะเป็นตัวปรับเสียหรือเปล่าที่ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นณตรงนี้เราดูไปพร้อมกันเลยนะครับมาดูวิธีการเล่นกันนะมาก็สีอันนี้สีขาวเยอะกว่านี่สีขาวติดกันเอาเน้นเอาเน้นสีที่มันติดกันเยอะกว่าตัวนี้มีติดกันสี่ตัวผมว่าเราเริ่มเล่นจากตัวนี้ง่ายกว่านะครับเพราะฝั่งนี้มันมีสีเขียวมันมันจะยากอ่ะมานี้นะครับขาวสีกันสีติดตัวตรงนี้มาเราก็เริ่มจากหมุนหมุนมาก่อนแล้วกันนะครับนี่อ่าหมุนบนอยู่ล่างหมุนล่างอยู่บนปุ๊บโอเค ปั๊บไป ค่อยๆเก็บเคลียร์หมุนบนอยู่ล่างหมุนล่างอยู่บน ไปให้มันมาชนกันให้หมด ปึ๊บ โอเคสองสี ปั๊บ ฮึบ เฮ้ย อุ้ยเกือบได้เสียดายจัง โอ้ถ้าตรงนี้เมื่อกี้มันติดนี่จบแล้วเนี่ยจบเลยนี่มันไม่ติดกันเลยไม่จบเลยครับทีนี้โอ้โห ไม่งั้นนี่อันนี้เคลียร์แล้วเนี่ยขาดหนึ่งจุดอ่ะ และนี้สุดท้ายเฮ้ยอ๋อไม่ได้ตรงมันจะติดกันอีกเดี๋ยว อึ๊บอ่ะ โอเค แบบ นี่ วันนี้มันจะมีปัญหาอยู่ที่สองตัวตรงนี้เนี่ยแหละครับอ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาหนึ่งตัวไปรับเพื่อนทางนู้นนะครับ หนึ่งตัวอยู่นี่ปุ๊บหมุนไปอยู่บน อ่าประมาณนี้ รับเพื่อนมาชึบ ทาดามและสุดท้ายครับมาพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม กรึบทาดามมาอยู่เวลาก่อนอยู่เวลาก่อน สิบเจ็ดนาทีผมมั่นใจว่าผมทำถูกหมดมาดูกันชึบ ชึบ ชึบ โอ้ ได้จริงครับโอ้โห วู้เนี่ย เฮ้ยตอนแรกผมดูว่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับเฮ้ยไม่ใช่เลยครับเฮ้ยได้อยู่อ่านี่แหละครับมันไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าผมเคยเล่นพวกนี้บ่อยผมชอบเล่นมันก็เลยแบบพอจะจับทางได้นะครับนี่ผมเคยมีตัวก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้คล้ายๆกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันเนี่ยมันจะเนี่ยพอบอลเรียงถูกสีปุ๊บมันจะโยกซ้ายขวาแล้วก็พลิกได้ตรงกลางอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยพลิกได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับผมเล่นตัวนี้แก้ได้ผมว่าตัวเนี้ยยากกว่าด้วยความที่ซับซ้อนในการหมุนสองด้านทั้งหมุนตรงนี้หมุนซ้ายขวาตรงนี้แล้วก็หมุนตรงกลางทำให้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับตัวนี้ซับซ้อนน้อยกว่ามันดูเหมือนเยอะเหมือนยากก็จริงแต่มันความซับซ้อนมันน้อยแค่มันมีจำนวนช่องเยอะนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยเละเท่าไหร่ แบบคล้ายๆกับการแบบมาส่งมารับเปลี่ยนส่งรับจัดเรียงสีอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับเรียบร้อยเสร็จแก้ได้แล้ว สิบเจ็ดนาทีนี่ มีใครอยาก challenge กับผมไหมครับถ้าเพื่อนอยาก challenge กับผมแข่งกันเพื่อนโปรดซื้อไปแล้วจัดให้ได้เร็วกว่า สิบเจ็ด นาทีครับหรือใครมีแล้วทำได้เวลาเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยถ้ามีคนทำเวลาได้ดีกว่าผมผมจะเอาใหม่ให้เร็วกว่านี้ให้ดูอ๋อ นี่คือการเล่นครั้งแรกของผมนะครับได้ สิบเจ็ด นาทีแน่นอนครั้งที่สองครั้งที่สามต้องเร็วขึ้นผมเอาแบบผมว่าสิบนาทีน่าจะทันนะอ่ะแต่ในขั้นแรกผม challenge เพื่อนๆกับ สิบเจ็ด นาทีนี้ก่อนเพื่อนๆถ้ามีอยู่คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆได้เวลาเท่าไหร่หรือใครยังไม่มีก็จัดไปแล้วมาเล่นแข่งกับผมนะครับของเล่นนี้ชื่ออะไรเนี่ยสรุป Excited Rotation หมดยัง Space อ๋อ Space Excited Rotation ยู เอฟ โอ ศูนย์ห้า Space Mission <laughs> อ่ะประมาณนั้นนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่ ห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะมีหลายรุ่นเนาะผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่เจอตัวนี้มาน่าสนใจก็เลยจัดมานะครับอ๋อปวดหมองต้องขอเวลาไปพักผ่อนแล้วไม่ไหว แต่จริงๆไม่ยากเกินไปนะครับ เชื่อผม พอเราจับทางได้ปุ๊บ พอเราเริ่มเล่นอันแรกได้อะเราจะเข้าใจวิธีการเล่นของมันปุ๊บ ที่เหลืออันอื่นๆมันมาเองนะครับอ่าโอเคนั่นแหละครับสิ่งสำคัญอย่างเดียวก็คือ อย่าทำเละ อันนี้ทำถูกไปแล้ว เวลาเราหมุนแบบไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ย พอเรารับส่งเสร็จปุ๊บอย่าลืมหมุนกลับนะครับ เพราะถ้าเราหมุนปุ๊บเสร็จแล้วเราไม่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 ยอมหมุนกลับไปอ่ะ เราไปเล่นต่อ เล่นต่อเอาสมมติว่าหมุนเสร็จนี้ปุ๊บเอ้ยอันนี้อันล่างอันนี้จะไปนี้ต่อปุ๊บมันก็จะเละละเห็นไหมทีนี้ถ้าเราเอ้ยลืมหมุนกลับนี่นาปุ๊บไม่ได้ละ มันหมุนไม่ได้ละเห็นไหมครับอ่ามันจะเละไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นต้องอย่าลืมหมุนกลับด้วยนะครับสำคัญเอออ้าวอ้าวอ้าวผิดช่องอีกผม ปึ๊บอ่านี่ ปึ๊บต้องอย่าลืมหมุนกลับนะครับนี่อ่าโอเคเอาไปเล่นกันดูนะสนุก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 อยากได้บ้างก็สินค้าที่ผมแจกไว้ให้ที่มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้หรือว่าลงได้วิดีโอได้เลยนะครับ บทวันนี้เอาไว้กดเล่นขำๆใครเครียดเวลาคิดไม่ออกกดเล่นไป <laughs> นะครับโอเคครับงั้นเจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมมีของเล่นเจ๋งๆไปใหม่สนุกแบบนี้เพื่อนจะรู้จักกันเป็นคนแรกๆอย่างแน่นอนนะครับปวดหมองขอไปพักก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ